หลายคนพยายามดูแลผิวให้ยืดหยุ่น ข้อต่อให้เคลื่อนไหวได้ดี และสมองให้เฉียบคม ด้วยการซื้อวิตามินเม็ดหลายขวดจากคำโฆษณา แต่สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้คือ ร่างกายไม่ได้ดูดซึมสารอาหารในรูปแบบสังเคราะห์ได้ดีเท่ากับสิ่งที่มาพร้อมอาหารธรรมชาติ โดยเฉพาะอาหารที่มีสีเขียวและแดงจัดจ้าน ถ้าคุณยังคิดว่าอาหารธรรมดาไม่เพียงพอ และต้องพึ่งวิตามินเสริมราคาแพงตลอดเวลา คุณอาจพลาดโอกาสสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายจากภายในอย่างแท้จริง เพราะงานวิจัยใหม่จำนวนมากชี้ว่า สารอาหารที่พบในผักผลไม้สีสดบางชนิด สามารถช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ลดการอักเสบ และกระตุ้นสมองได้จริง และไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปแบบแคปซูลหรือผงชงดื่มเสมอไป วิดีโอนี้จะพาคุณเจาะลึกว่า อาหารสีเขียว แดง ห้า ชนิด ที่ได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย และได้รับการทดสอบในงานวิจัยทางคลินิกแล้ว ว่าช่วยส่งผลจริงกับ สาม ระบบสำคัญ คือผิวพรรณ ข้อต่อ และสมอง พร้อมวิธีการกินที่ได้ผลดีที่สุด และข้อเปรียบเทียบกับสารเสริมสังเคราะห์ในท้องตลาด ข้อมูลที่คุณจะได้ไม่ได้มาจากความเชื่อหรือการอ้างอิงลอยๆ แต่มาจากสถาบันแพทย์ในระดับสากล เช่น Harvard Medical School National Institutes of Health และงานวิจัยที่ได้รับการ peer reviewed ภายใน ห้า ปีล่าสุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจว่า สิ่งใดควรเริ่มทำ และสิ่งใดอาจไม่จำเป็นอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เพียงแค่รายการอาหารที่ควรกิน แต่คือแผนการดูแลร่างกายแบบมีหลักฐานรองรับ ซึ่งคุณสามารถเริ่มได้ทันทีตั้งแต่มื้อต่อไป โดยไม่ต้องพึ่งสารเสริมราคาแพง ลำดับที่ หนึ่ง มะเขือเทศ ในช่วงวัยหลัง ห้าสิบ ปี หลายคนเริ่มสังเกตว่าผิวของตัวเองบางลง แห้งง่าย และมีริ้วรอยที่ลึกขึ้นอย่างชัดเจน แม้จะใช้ครีมหรือคอลลาเจนเสริมแล้ว ก็ยังไม่เห็นผลเท่าที่ควร แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ ร่างกายของเรากำลังสูญเสียคอลลาเจนไปอย่างช้าๆจากภายใน โดยเฉพาะเมื่อร่างกายผลิตสารต้านอนุมูลอิสระได้น้อยลงตามวัย การโดนแสงแดดเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ก็เพียงพอที่จะทำให้โครงสร้างผิวถูกทำลายสะสมโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว หนึ่งในสารอาหารที่ได้รับการศึกษาอย่างจริงจัง ว่ามีผลต่อการลดความเสื่อมของผิวจากภายใน คือไลโคปีน ซึ่งพบมากในมะเขือเทศที่สุกจัด งานวิจัยในวารสาร British Journal of Dermatology ระบุว่ากลุ่มที่รับประทานไลโคปีนต่อเนื่อง สิบสอง สัปดาห์ มีความหนาของชั้นผิวเพิ่มขึ้น และริ้วรอยบางลงเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม ทั้งยังพบว่าไลโคปีนสามารถลดระดับของเอนไซม์ เอ็ม เอ็ม พี เอส ที่เป็นตัวการหลักในการทำลายคอลลาเจนในชั้นหนังแท้ได้อีกด้วย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าการกินมะเขือเทศจะได้ไลโคปีนเพียงพอ คำตอบคือไม่ใช่ทุกวิธีกินจะให้ผลลัพธ์เหมือนกัน หากเรากินแบบดิบโดยไม่ผ่านความร้อน ร่างกายจะดูดซึมไลโคปีนได้น้อยมาก ตรงกันข้าม ถ้าเรานำมะเขือเทศไปปรุงด้วยความร้อนอ่อนๆ และรับประทานร่วมกับไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันรำข้าว ไลโคปีนจะเข้าสู่กระแสเลือดได้มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เราจะเริ่มได้จากการใส่มะเขือเทศปรุงสุกในอาหารหลักวันละ หนึ่งถึงสอง มื้อ เช่น ต้มยำ แกงส้ม หรือซุปมะเขือเทศอุ่นๆ แบบไม่ใส่น้ำตาล จากข้อมูลในหลายการศึกษา พบว่าการได้รับไลโคปีนในระดับ สิบสองถึงสิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเทียบเท่ากับการกินซอสมะเขือเทศโฮมเมดประมาณครึ่งถ้วย ก็เพียงพอที่จะส่งผลดีต่อโครงสร้างผิวในระดับเซลล์ในเวลา แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ สิ่งที่น่าสนใจคือไลโคปีนในอาหารธรรมชาติไม่ได้เพียงแค่ช่วยเรื่องผิวเท่านั้น แต่ยังทำงานร่วมกับสารอาหารอื่นในมะเขือเทศ เช่น วิตามินซี และโพแทสเซียม เพื่อสนับสนุนระบบหลอดเลือดและความดันโลหิตอีกด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่อาจจำลองในรูปแบบวิตามินเม็ดได้สมบูรณ์ และเมื่อพูดถึงอาหารที่ช่วยลดความเสื่อมในระดับลึกได้อย่างแท้จริง มะเขือเทศคือจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด แต่กลับถูกมองข้ามมากที่สุด มะเขือเทศไม่ใช่แค่อาหารพื้นบ้าน แต่คือแหล่งไลโคปีนที่ช่วยลดริ้วรอยได้จริง เมื่อกินในรูปแบบที่ถูกต้อง และอาหารถัดไปจะเปลี่ยนความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับการดูแลข้อต่ออย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณยังดูอยู่ตอนนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับ ถ้ามะเขือเทศคือจุดเริ่มต้นในการดูแลผิวจากภายใน อาหารชนิดต่อไปนี้ก็คือคำตอบสำหรับผู้ที่ต้องการปกป้องข้อต่อไม่ให้เสื่อมเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ลำดับที่ สอง บรอกโคลี หลายคนเริ่มมีอาการปวดข้อเมื่ออายุเกิน ห้าสิบห้า ปี บางคนเริ่มจากข้อเข่า บางคนที่ใช้งานข้อมือหรือข้อไหล่บ่อยๆ จะเริ่มรู้สึกฝืด เจ็บ หรือเคลื่อนไหวไม่ลื่นเหมือนเดิม ความเข้าใจทั่วไปมักมุ่งไปที่การเสริมแคลเซียมหรือกลูโคซามีน แต่จริงๆ แล้วจุดเริ่มต้นของปัญหาข้อเสื่อมจำนวนมากคือ การอักเสบเรื้อรังระดับต่ำที่เกิดขึ้นในเนื้อเยื่อรอบข้อต่อ ซึ่งเรามักมองไม่เห็นและไม่รู้ว่ามันสะสมอยู่ บรอกโคลีคือหนึ่งในผักไม่กี่ชนิดที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบระดับเซลล์อย่างชัดเจน โดยเฉพาะสารที่ชื่อว่าซัลโฟราเฟน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเราหั่นหรือเคี้ยวบรอกโคลีสดๆ แล้วรอให้มันทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ในตัวมันเอง สารนี้มีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อว่า คอกสอง และ เอ็น เอฟ เค บี ซึ่งเป็นตัวจุดประกายให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในเนื้อเยื่อข้อ ไม่เพียงแค่นั้น ซัลโฟราเฟนยังได้รับการศึกษาในหลายงานวิจัย เช่น Johns Hopkins University และ European Journal of Nutrition ว่าสามารถลดการทำลายกระดูกอ่อน และยับยั้งกระบวนการเสื่อมในระดับยีนได้อีกด้วย ซึ่งผลลัพธ์เหล่านี้ไม่สามารถได้จากการกินวิตามินรวม หรือแม้แต่สารสกัดทั่วไป เพราะซัลโฟราเฟนเป็นสารที่ไม่คงตัว และเสื่อมสภาพง่ายเมื่อผ่านการแปรรูป ถ้าเป็นเช่นนั้น เราควรเริ่มจากตรงไหน วิธีที่ดีที่สุดคือการลวกหรือนึ่งบรอกโคลีในระยะเวลาสั้นๆ ไม่เกิน สาม นาที เพื่อให้ยังคงเอนไซม์และสารตั้งต้นไว้มากที่สุด หรือถ้าต้องการผลลัพธ์สูงสุด ให้หั่นแล้วพักไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที ก่อนนำไปปรุงสุก เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาสร้างซัลโฟราเฟนสมบูรณ์ ก่อนความร้อนจะทำลายเอนไซม์ เมื่อทำเป็นประจำ การได้รับซัลโฟราเฟนจากบรอกโคลีสัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้ง มีแนวโน้มช่วยลดอาการปวดข้อจากการอักเสบเรื้อรังได้ในระยะ หกถึงแปด สัปดาห์ และยังช่วยลดระดับ ซี อาร์ พี ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ภาวะอักเสบในเลือดอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นด้วยสิ่งง่ายๆ เพื่อชะลอข้อเสื่อมในระยะยาว บรอกโคลีคือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม แต่อาการที่คนวัยเกษียณกลัวมากกว่าข้อเสื่อม ก็คือเรื่องของความจำและสมอง ลำดับถัดไป อันดับ สาม เบอร์รี่สีเข้ม หลายคนเริ่มจากลืมของเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วบอกตัวเองว่า ลืมนิดๆ หน่อยๆ ไม่เป็นไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป อาการลืมเริ่มถี่ขึ้น ลืมชื่อ ลืมนัด ลืมแม้กระทั่งบทสนทนาก่อนหน้าไม่ถึง ห้า นาที ความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองค่อยๆ ก่อตัว และความกลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ก็เริ่มตามมา ในระยะ สิบ ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์เริ่มพบว่า หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการชะลอการเสื่อมของสมองในผู้สูงอายุ คือ สารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะกลุ่ม ที่พบในผลไม้สีเข้ม โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าแอนโทไซยานินส์ซึ่งมีมากในบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ เชอร์รี่แดงเข้ม และแครนเบอร์รี่ งานวิจัยจาก Harvard Nurses Health Study ซึ่งเก็บข้อมูลหญิงสูงอายุมากกว่า สิบหกหมื่น คน พบว่าผู้ที่บริโภคผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เป็นประจำ มีแนวโน้มที่จะคงความสามารถทางสมองไว้ได้ดีกว่า และลดความเสี่ยงในการเข้าสู่ภาวะ cognitive decline ได้อย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม สิ่งที่แอนโทไซยานินส์ทำได้คือ ลดการสะสมของสารพิษในสมอง เช่น เบต้าอะไมลอยด์ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอัลไซเมอร์ และยังเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในสมองส่วนหน้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับความจำระยะสั้น และสมาธิโดยตรง ถ้าเป็นเช่นนั้น เราควรจัดเบอร์รี่ไว้ในตารางอาหารแบบใดถึงจะได้ผล คำแนะนำคือ เลือกผลไม้สดหรือแช่แข็งที่ยังคงผิวเปลือกไว้ เพราะแอนโทไซยานินส่วนใหญ่อยู่บริเวณเปลือกนอกของผล อย่าผ่านความร้อนสูงหรือใส่น้ำตาลเพิ่ม เพราะจะลดฤทธิ์ของสารสำคัญลงโดยตรง ในเชิงปริมาณ การบริโภคเบอร์รี่หลากสีรวมกันประมาณครึ่งถึงหนึ่งถ้วยต่อวัน หรืออย่างน้อย สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ มีผลในการคงสมรรถนะของสมองในระดับที่วัดผลได้ ภายในเวลา แปดถึงสิบ สัปดาห์ โดยไม่จำเป็นต้องใช้สารสกัดหรือวิตามินเสริมใด ๆ หลายคนยังคิดว่าอาหารธรรมดาไม่เพียงพอสำหรับป้องกันสมองเสื่อม แต่งานวิจัยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา เริ่มเปลี่ยนความเข้าใจนั้นอย่างชัดเจน และยิ่งเรารู้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งลดความเสี่ยงได้มากเท่านั้น มาต่อกันที่ลำดับ สี่ พริกหวานแดง ในขณะที่หลายคนมองหาวิธีดูแลผิวให้ยืดหยุ่น และข้อต่อให้ไม่เสื่อมเร็ว การแยกสองเรื่องนี้ออกจากกันอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เพราะความจริงคือ ผิวและข้อมีองค์ประกอบร่วมกันอยู่หลายอย่าง โดยเฉพาะคอลลาเจน และกระบวนการอักเสบเรื้อรัง ที่เป็นรากเหง้าของการเสื่อมในทั้งสองระบบ ถ้าเราต้องการอาหารที่สามารถดูแลทั้งผิวและข้อในเวลาเดียวกัน พริกหวานแดงคือหนึ่งในคำตอบที่ชัดเจนที่สุด พริกหวานแดงจัดอยู่ในกลุ่มผักที่มีวิตามินซีสูงที่สุดชนิดหนึ่ง โดยให้วิตามินซีมากกว่าส้มถึงเกือบ สอง เท่าต่อกรัม แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ สารสีที่อยู่ในพริกหวาน เช่น แคปแซนทิน และเบต้าคริปโตแซนทิน ซึ่งเป็นแคโรทีนอยด์เฉพาะตัวที่มีบทบาททั้งในเรื่องต้านการอักเสบ และการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนภายในผิว งานวิจัยจาก American Journal of Clinical Nutrition ระบุว่า ผู้สูงอายุที่มีระดับวิตามินซีในเลือดสูง มีความเสี่ยงต่อการเกิดริ้วรอยลึกน้อยกว่า และมักมีคะแนนความยืดหยุ่นของผิวในระดับดีกว่าเฉลี่ย ในขณะที่การขาดวิตามินซีอย่างต่อเนื่อง ยังสัมพันธ์กับภาวะกระดูกบาง และความเสื่อมของข้อต่อในระยะยาว แคโรทีนอยด์ที่พบในพริกหวานแดง ยังมีความสามารถในการลดระดับโปรตีนอักเสบ เช่น ไอ แอล หก และ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ที่เกี่ยวข้องกับข้ออักเสบ และปัจจุบันยังไม่มีการสังเคราะห์สารเหล่านี้ให้มี bioavailability เทียบเท่าอาหารได้จริง แล้วเราจะเริ่มทานพริกหวานแดงได้ยังไงบ้าง พริกหวานแดงสามารถกินได้ทั้งแบบสด หรือผัดด้วยความร้อนต่ำในน้ำมันรำข้าว การกินร่วมกับไขมันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคโรทีนอยด์ให้สูงขึ้น เพราะสารเหล่านี้ละลายได้ดีในไขมัน และจะผ่านเยื่อบุลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายกว่า หากรับประทานอย่างสม่ำเสมอ ประมาณครึ่งถึงหนึ่งลูกต่อวัน จะช่วยเสริมระดับวิตามินซีในกระแสเลือด ให้อยู่ในช่วงป้องกันการเสื่อมของผิวและข้อต่อได้อย่างเหมาะสม ภายในเวลาไม่เกิน หกถึงแปด สัปดาห์ ซึ่งเป็นระดับที่งานวิจัยส่วนใหญ่ พบการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาได้จริง ในแง่ของอาหาร พริกหวานอาจดูธรรมดา แต่สารสำคัญที่มันให้กลับมีเฉพาะในผักผลไม้สดเท่านั้น และไม่สามารถถูกสังเคราะห์เลียนแบบในรูปแบบอาหารเสริมได้ครบถ้วน ที่ผ่านมาเราได้เห็นว่าอาหารธรรมดาอย่างมะเขือเทศ บรอกโคลี เบอร์รี่ และพริกหวาน มีผลต่อผิว ข้อ และสมองได้จริง เมื่อกินให้ถูกวิธี แต่สิ่งที่กำลังจะพูดถึงถัดไป อาจทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่อของที่เรากินทุกวันไปอย่างถาวร ถ้ายังดูอยู่ฝากกด subscribe และแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณห่วงใยด้วยนะครับ มาถึงลำดับสุดท้าย อันดับ ห้า แม้อาหารหลายอย่างที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ จะมีคุณสมบัติเฉพาะต่อผิว ข้อ หรือสมอง แต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ดูธรรมดาอย่างยิ่ง จนคนจำนวนมากมองข้ามไปว่า มันน่าจะไม่ต่างจากการดื่มน้ำธรรมดา ทั้งที่ในเชิงวิทยาศาสตร์แล้ว มันอาจเป็นเครื่องมือดูแลร่างกายที่ครอบคลุมที่สุดในรายการนี้ ชาเขียวโดยเฉพาะชนิดเข้มข้น เช่น มัทฉะ หรือชาเขียวชงใหม่แบบไม่เติมน้ำตาล คือแหล่งรวมของสารออกฤทธิ์หลายชนิดในเวลาเดียวกัน ตั้งแต่ อี จี ซี จี Epigallocatechin gallate ซึ่งเป็นโพลีฟีนอลที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบระดับเซลล์ ไปจนถึง L-theanine ซึ่งช่วยให้สมองผ่อนคลายโดยไม่ง่วง มีงานวิจัยมากกว่า สองร้อย ชิ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ที่ยืนยันว่า อี จี ซี จี ช่วยลดระดับของสาร เอ จี อี Advanced Glycation End Products ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการเผาผลาญที่ทำลายโปรตีนในร่างกาย รวมถึงคอลลาเจนในผิวและข้อต่อ เอ จี อี ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับความเหี่ยวย่นเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อ และการเสื่อมของระบบประสาทในระยะยาว อี จี ซี จี ยังมีฤทธิ์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผ่านเส้นทาง ที จี เอฟ Beta และลดการทำงานของเอนไซม์ เอ็ม เอ็ม พี เอส เช่นเดียวกับไลโคปีนในมะเขือเทศ แต่ที่ชาเขียวมีมากกว่าคือ ความสามารถในการต้านการอักเสบในระบบประสาท และช่วยเสริมการทำงานของสมองส่วน frontal cortex ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจและการจดจำ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราควรดื่มแบบไหนถึงจะได้ผล ชาเขียวควรชงด้วยน้ำร้อนที่ไม่เกิน แปดสิบ องศาเซลเซียส และดื่มในขณะอุ่น โดยไม่เติมน้ำตาลหรือครีมเทียม การดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วเป็นประจำ สามารถช่วยลดระดับ inflammatory markers ได้จริง และเพิ่มความสามารถในการโฟกัสในผู้สูงวัยภายในเวลา สี่ถึงหก สัปดาห์ ตามผลการศึกษาจาก Journal of Nutrition Health และ Aging นอกจากนั้น L-theanine ยังมีผลช่วยปรับสมดุลของ neurotransmitters เช่น กาบาและโดพามีน ทำให้สมองเข้าสู่โหมดผ่อนคลายขณะตื่นได้ดีขึ้น ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มักวิตกกังวล หรือมีปัญหานอนหลับในช่วงวัยหลังเกษียณ ชาเขียวอาจไม่ใช่อาหารในความหมายแบบดั้งเดิม แต่สิ่งที่มันทำได้คือการทำงานในระดับลึกและครอบคลุม ทั้งผิว ข้อ และสมอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งแคปซูลหรืออาหารเสริมราคาแพงใด ๆ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ตลอดวิดีโอนี้ คือความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งว่า คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งวิตามินเม็ดหรือสารเสริมราคาแพง เพื่อดูแลร่างกายในวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป เพราะอาหารธรรมดาที่คุณพบได้ในครัวหรือซูเปอร์มาร์เก็ตสามารถให้สารอาหารระดับเซลล์ที่ร่างกายต้องการได้ครบ ทั้งในแง่การเสริมคอลลาเจน ลดการอักเสบ ชะลอสมองเสื่อม และฟื้นฟูการทำงานของอวัยวะจากภายใน สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักกินให้ถูกวิธี และเลือกอาหารที่มีข้อมูลวิจัยรองรับ ไม่ใช่ตามกระแส การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องยาก คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตในวันเดียว แค่เริ่มจากการใส่ปรุงมะเขือเทศลงในกับข้าวที่ทำ หยิบบล็อกโคลี่มาลวกแทนผัด ทานเบอร์รี่เป็นของว่าง เปลี่ยนจากขนมเป็นพริกหวานสด และดื่มชาเขียวอุ่นๆ แทนกาแฟ คุณกำลังส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่า เรากำลังดูแลตัวเองอย่างถูกทาง ถ้าคุณดูถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณให้ความสำคัญกับสุขภาพอย่างจริงจัง ลองเขียนแชร์ในคอมเมนต์ว่า คุณเคยกินอาหารพวกนี้แบบไหนมาก่อน หรือมีเมนูประจำบ้านอะไรที่อยากแนะนำ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสูงวัยใจเกินร้อย และถ้าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนวัยเดียวกัน ลองเข้าไปในกลุ่มของเราที่กำลังรวมคนที่อยากเรียนรู้และดูแลตัวเองแบบไม่ตามใคร คุณสามารถแชร์วิดีโอนี้ให้คนในครอบครัว หรือเพื่อนที่กำลังสนใจดูแลสุขภาพ เพื่อให้เขาได้เข้าใจว่าการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องแพงหรือซับซ้อน บางครั้งการเปลี่ยนแค่สิ่งเล็กๆ บนจานอาหาร ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ทั้งชีวิตได้ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์และนำคำถามที่น่าสนใจมาเล่าในคลิปถัดไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ และหวังว่าสิ่งที่คุณได้ในวันนี้จะไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่คือแรงบันดาลใจที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ดูแลสุขภาพกันนะครับ